ทำยังไงให้เราห่างไกลจากมะเร็งกันค่ะ ขอเชิญพี่เมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแนทสวัสด
สวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีนะคะ
ี ท่านผู้ชมแฟนเพจคุณแนททุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะพี่เมย์ตอนนี้สถิติการป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเยอะมากนะคะ เขาบอกกันว่า
เพราะว่า เป็นโรคที่เราทำเอง
8 คนเนี่ยจะมี1คน ใน8คนจะมี1คน แล้วถ้าคนที่เกิดมาเป็นเราอ่ะ
ใช่
โอ้โห มันเป็นโรคที่เกิดยังไงอ่ะ
เศร้าเลย ทุกคนมีสิทธิ์เป็น
อืม
เราเรียกทุกคนมีสิทธิ์เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาวะที่มลภาวะเยอะที่สุดแล้วก็อาหารการกินไม่เหมือนสมัยที่ปู่ย่าตายายเราเคมีก็ไม่ได้ใช้ปลูกข้าวก็ไม่มีค่ะมีแต่ขี้วัวขี้ควายเท่านั้น
เพราะ อือหือ ค่ะ อืม
ไม่มีปุ๋ย
แล้วปุ๋ยแต่ก่อนก็คือมาจากธรรมชาติ
ใช
ไม่ได้เคมีดัดแปลงอะไร
่ ใช่
เพราะว่าตอนนี้เขายังพูดกันเลยว่าโปรตีนเนี่ยยังต้องดูเลยนะ เพราะโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันกินเคมีมา แล้วมันก็มาเป็นโปรตีนให้เราอีก
ใช่ มันก็เป็นโปรตีนให้เราเราก็รับไอ้
สารเคมีอันนั้นอีก
เอ่อ
มันก็น่ากลัว
เขาเรียกว่าสารสังเคราะห์ทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เรารับเข้ามา
แล้วทำไมพี่เมย์ถึงบอกว่ามะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่เราสร้างเองอะคะ
เราสร้างเองเพราะว่าอยู่ที่พฤติกรรมการกินของเราการกินการอยู่การนอนตอนนี้เป็นยังไงทุกคนนอนเป็นยังไง
อืม นอนน้อย
นอน นอน2 ทุ่มไหม
นอนสองโอ้โห ไม่ค่ะ
<laughs>
ลูกแนทนี่ไฮไฟยังนอน 4-5 ทุ่มเลยค่ะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหม
คะ คุณหมอทางด้าน ที่เขาหวังดีต่อเราอ่ะหมอหลายๆท่านเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยแบบต้องจัดเวลาให้ดี
อืม
ต้องจัดเวลาเรื่องการนอนเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อุจจาระเป็นยังไงอ่ะ ลืมไปเลย
อืม บางคนไม่ถ่าย 2-3 วัน
บางคน บางคน15 วันมีไม่ถ่ายค่ะเธอเป็นมะเร็งตับไปเรียบร้อยตับและก็ลำไส้เรียบร้อย
โอ้โหมะเร็งลำไส้ <laughs> อ่าฮะ
นะคะแล้วกว่าจะมาแก้ไขเนี่ยมันยาก
อืม แล้วคนไทยเป็นโรคชนิดหนึ่งนะที่แนทเนี่ยอยู่ในรายการภารกิจพิชิตมะเร็งกับพี่เมย์มาเนี่ยแนทจะเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า
ใช่
เป็นโรคที่ว่า เหมือนเมื่อวานแนทพูดถึงเรื่องความดันเงี้ย พอแนทเจอเพื่อนเนี่ยแนทถามว่าเอ้ยแกเป็นไรมั่งมีโรคอะไรไหมเหมือนกลัวแนทจะไปขายของมั้งเอ้ยไม่เป็นไรเป็นความดันเฉยๆอืม
อ๋อเฉยเฉยโอ้ความดัน
ความดันนี่อย่างอันตราย
มันไม่ใช่ว่ามันเฉยเฉยมันเริ่มจากอะไรวะเริ่มจากไขมันก่อตัวในร่างกายเรามาก่อน
แล้วเหมือนมะเร็งเนี่ยแหละค่ะพอถามว่า ทำไมถึงไม่ป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวนี้มะเร็งมันเกิดง่ายแนทบอกว่า8คนมีคนนึงนะอะไรเงี้ยอ๋อเนี่ยกินดีอยู่แล้วออกกำลังกายแต่ไอที่เป็นเนี่ยฉัน
ใช่ ออกกำลังกายฉันกินดีอยู่แล้วกินยังไง มีโอกาสก็เข้า
กินครบ3มื้อ <laughs> พอ
กินครบ3มื้อแล้วก็ไปกินอาหารสะอาดมากเลย
อืม
อาหารแปรรูปก็กิน
กินทุกอย่างซีนมาค่ะสะอาดซีนมาสะอาด
ซีนมาเรียบร้อย ที่ไหนได้เขาแปรรูปมาหลายขั้นตอนแล้ว
อืม อืมอาหารแปรรูปนี่น่ากลัวที่สุด
เขาเรียก แล้วก็ที่สำคัญอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสังเคราะห์เนี่ย นั่นแหละ
ตัว
เรารับไว้หมด
ก็คือพี่เมย์จะสรุปง่ายๆเลยว่าต้นเหตุของการเกิดมะเร็งเนี่ยเกิดจากเราด้วยหลัก5อที่เราไม่ป่ฏิบัติกันก็คือเรื่องของการ
ใช การกิน
กินอาหารนะคะ
ใช่การอยู่ในที่อากาศที่ไม่บริสุทธิ์คือสิ่งใกล้ตัวเราเนี่ยเราลืมหมดเลยอากาศเราก็ไม่ได้สนใจเราอยู่ใกล้คน
อากาศที่ อืม อืม เอาง่ายๆตอนนี้อากาศหนาว
เออ อ่า
คนกรุงเทพนะแนทไม่รู้จังหวัดอื่นนะคะคือคนกรุงเทพออกมาโอ้โหสูดอากาศเต็มปอด
ตอนนี้
คิดว่าหมอกเปล่าฝุ่น PM
เอาขับรถขึ้นทาง กลับรถขึ้นทางด่วนปรากฏว่ามืดครึ้มไปหมดเลยค่ะวันนี้ก็มัวมืดมืดครึ้มเอ๊ะเป็นหมอกใช่ไหมจริงๆแล้วจะบอกให้นี่คือ
นี่ก็รู้เลย
PM 2.5
ใช่ ออกไปโอ้ยอากาศหนาวเย็นสบายสุด <laughs> เต็มปอดเลยเต็มเต็ม
ตอนนี้ จริงๆแล้วนะคือ PM นะคะ
ใช่ไม่ใช่หมอกนะ
แต่ตอนนี้เราอิจฉาคนที่อยู่ต่างจังหวัดคนที่อยู่ใกล้ใกล้ป่าใกล้เขาแล้วก็ชายหาดชายทะเล
ใช่ แล้วก็อันดับที่3ก็คือเรื่องของ
กัน
อุจจาระ
ใช่
อุจจาระนะคะจริงๆก็คือเราต้องถ่ายทุกวัน
ถ่ายทุกวันวันละครั้งถึง4ครั้ง
อ่า อ้าวแนทไปอ่านเจอในคอลัมน์หนึ่งเขาบอกว่าบางคนเนี่ยถ่ายทุกวันแต่ไม่สังเกตอุจจาระตัวเองอุจจาระตัวเองเนี่ยบางคนเนี่ยเคยมีลูกคนป่วยนะคะเข้ามาปรึกษาแนทว่าอุ้ยพี่เนี่ยถ่ายทุกวันแต่ออกมาเหมือนกระต่ายอ่ะขี้กระต่ายอ่ะ
อืม ลิ ลิ มีขี้กระต่ายบ้าง
อ่า
บางคนก็แบบขี้กระป๊อกกระแป๊กแล้วบางทีก็อุจจาระลีบเล็กแล้วก็ถ่ายยาก
อ่า อืม แต่อุจจาระที่ดีควร
ควรจะเป็นแบบเป็นก้อนนุ่มสบายออกมาแบบ
ยาว
ยาวสบายแล้วก็ถ่ายหมดเกลี้ยง
เนี่ย อุจจาระเนี่ยบ่งบอกสุขภาพนะ
อ่า ใช่ you are what you อึ
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอึก็หันไปดูอึตัวเองหน่อยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวนี้อากูก็มีก็
อืม ใช่
search ใน Google จะได้แก้ปัญหาได้ทันอย่าให้เป็นไปร้ายแรง
อ๋อ ถูก ค่ะ
อันดับที่4ก็เรื่องของการพักผ่อน
ใช
เอนก่ายเอนตัวนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ประมาณสัก4 ทุ่มเนี่ยถ้าสำหรับเรานะพี่เมย์นะพี่เมย์เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเพราะว่าอายุ60กว่าปีแล้วพี่เมย์นอน4
ค่ะ
ทุ่ม4 ทุ่มนิดๆพี่เมย์เข้านอนแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
growth hormone เราอะหลั่งอยู่นะคะ
แล้วตับเติบเราก็จะทำงานในช่วงนี้
ค่ะเพราะว่า growth hormone เนี่ยมันจะหลั่งตอน5 ทุ่มครึ่งถึงตี 2จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นฟูมันซ่อมแซมนะซ่อมแซมสมองซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายอะไรที่ไม่ดี
อืม อืม
growth hormone ไปจัดการ
แล้วข้อสุดท้ายคือการออกกำลังกาย
ใช่ออกกำลังกาย
แต่ว่าแนทจะบอกว่าอย่างนี้บางคนนะคะอย่างที่ แนทรู้จักนะคะเพราะว่าสามีแนทเนี่ยก็เตะบอล แต่ก็ยังมีไขมันบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเล่นกีฬาออกกำลังกายแล้วเนี่ยไม่เป็นอะไร
อืม
มันไม่จริงนะ
เราจะเห็นในข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ว่ากำลังออกกำลังกายอยู่แล้วอยู่ๆก็ป๊อก มีเยอะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องหลอดเลือดเนี่ยมันก็มีแทรกเข้ามา เรื่องมะเร็งมันต้องประกอบหลายๆอย่างแต่เบสิกเนี่ยคือ5ประการนี้
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวแนทขอทักทายก่อนนะคะ
ทักทายครับมีใครบ้าง
อ๋อมีนะคะคุณอะไรเนี่ยโปรชอบคุณโปรชอบเขามาบอกว่ากินอาหารที่ดีครับใส่กล่องโฟมถุงพลาสติกมาอย่างดีเลย
เอาโปรชอบสวัสดีค่ะ
<laughs> แล้วก็
รับไปเต็มๆเลยนะคะ
ปอลุงธนวัฒน์ปิยสกุลเข้ามาดูด้วยสลามุอะลัยกุมค่ะนะคะ จาก อนุมัติอ๋อจากกระบี่เลยค่ะอันนี้แฟนคลับแนทเองนะคะอัสสลามุอะลัยกุมนะคะมียะลามาดูด้วยโอ้โหยะลานี่ จะบอกว่า คนเนี่ยป่วยเยอะมากนะคะอันนี้คือตัวแทนแนทเลยแล้วก็บอกเลยว่า ตรวจ กี่คนไปหาหมอกี่คนเจาะเลือดกี่คน มีโรคทุกคน <laughs> คือ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย แนวคิดของพี่เมย์กับน้องแนทเนี่ยคือทำยังไงจะไม่ให้คนป่วย ตอนนี้นะคะแล้วคนที่ป่วยแล้วเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูและกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติได้นั่นเองค่ะเราถึงทำรายการบ้างหรือไม่ก็
พยายามให้ความรู้ทุกคน
กระตุ้น ใช้ให้ความรู้จริงๆแล้วร่างกายเราสร้างสเต็มเซลล์ได้ตลอดเวลาอยู่ที่เรา
คืออย่างนี้สมัยก่อนเนี่ย โบราณเนี่ยเอาง่ายๆเลยปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาปลูกผักสวนครัวเขาก็รดน้ำกันเองกินอะไรกันเลยตอนเนี้ย
ถูก ไม่มีฉีดยา
เอาง่ายๆว่าบ้านหลังนึงอ่ะมีแต่ปูน
ใช
กะเพราหัว่ละพาต้นเล็กๆยังไม่มีเลยทุกอย่างคือซื้อหมด
อืม
พอซื้อหมดเราก็ไม่รู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้างแล้วก็โรคก็เป็นง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งสโตรกหลอดเลือดไขมันความดันคือทุกอย่างเป็น
รวมทั้งมะเร็ง
ง่ายมากพอเป็นง่ายปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมานะคือเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแย่ลง แต่ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเนี่ย
ใช่ สูงขึ้น
โอ้โหมหาศาลคือบางคนนะก็งงนะว่าก่อนที่จะเป็นเนี่ยไม่ดูแลตัวเองอะแต่ทำอย่างอื่นได้เยอะแยะนะแต่ว่าพอเป็นแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมนะเคยมีคนนะคะที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยผู้ป่วยนะที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยเขาบอกเลยว่า เขายอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้เขารอดคือนะจะบอกเงินซื้อชีวิตคนไม่ได้อ่ะมันไม่มี
มันไม่มีอะค่ะพี่เมย์ดูแลสุขภาพดีๆนะตอนนี้พี่เมย์ไม่เคยกินยาโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมจะบอกว่าพี่เมย์คะขอซื้อสุขภาพพี่เมย์ไปเป็นของตัวเองได้ไหมก็ไม่ได้
นะคะ นี่ 60 กว่าแล้วนะ ไม่ได้ต้องทำเอง
เราต้องทำด้วยตัวเราเองแล้วมันง่ายมากเลยค่ะแค่เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม ต่อเนื่อง21วันก็กลายเป็นนิสัยแล้ว
โดย ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะกลุ่มมะเร็งเนี่ยที่มีกรรมพันธุ์เป็นมะเร็งคุณต้องยิ่งดูแลตัวเองก่อน
อืม
เพราะกรรมพันธุ์เนี่ยอย่าลืมว่ามะเร็งเนี่ยอยู่ในตัวเราทุกๆคนอยู่ที่ว่าภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะตกตอนไหน
ใช่ อยู่ทั้งอยู่ที่ DNA ของแต่ละคน
DNA แต่ละคนเนี่ย มันกระตุ้นขึ้นมาไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีกรรมพันธุ์คุณก็ save ตัวเองไว้ก่อน
เราสามารถหลีกเลี่ยงได้
แต่วันนี้นะจะบอกให้อันเนี้ยเป็นลุงแท้ๆของแนทเองเลยค่ะพี่เม่ย์บ้านแนทเนี่ยไม่มีกรรมพันธุ์เป็นมะเร็งเลย
อืม ใช ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะกรรมพันธุ์อ๋อสวัสดีค่ะพี่กิ๊กค่ะพี่กิ๊กพี่กิ๊กกัญชพ
พี่กิ๊กสวัสดีค่ะ
ร
พี่กิ๊ก
ทานแล้วสวยค่ะพี่เมย์
สาว สาวโรงงาน
สาวโรงงานโอ้โหสาวโรงงานพันล้าน
พันล้าน
<laughs> คนนี้อ่ะฮะขอบคุณที่ติดตาม
ค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ
นะคะแนทจะบอกว่าอย่างนี้ลุงเคเนี่ยลุงแนทเนี่ยบ้านแนทเนี่ยไม่มีกรรมพันธุ์การเป็นมะเร็ง แต่ว่า ลุงเคเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งถึง2รอบ
อืม
นะลุงเคมีแพ็กเกจโรคค่ะพี่เมย์เพราะว่า
ต้องถามเขาเอง
ตอนอย่างนี้ตอนที่เขาขายเนี่ยเขาขายมาเป็นแพ็กเกจเหมือนมันซื้อ 2แถม1 ซื้อ 1แถม2แต่จะเป็นโรคอะไรมั่งเดี๋ยวเรามาพบกับลุงเคกันนะคะ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ ค่ะเรียนเชิญลุงเคค่ะ
เอามา เรียนกันลุงเคเดี๋ยวให้ลุงเคนั่งตรงกลาง เดี๋ยวเรามาเจอกับลุงเคกัน นะคะสวัสดีนะค
ค่ะสลาม
สวัสดีสวัสดี
ะสวัสดีค่ะ
อะลัยกุมค่ะ
สลามอะลัยกุมพี่เมย์เริ่มเป็นแล้วนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อันนี้ วะอะลัยกุมสลามอันนี้คือตัวตนจริงๆนะคะทุกคนจะเห็นลุงเคกันเนี่ยในคลิปเยอะมากนะคะลุงเคได้แบ่งปันเรื่องของ
ใช่ สุขภาพ
สุขภาพไปบ้างแล้วนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ย ถามก่อนเลยว่า เริ่มต้นเป็นโรคอะไรมาบ้าง
เบาหวาน
เบาหวาน
แล้วก็มาความดัน
ความดัน
มาก็
ไขมัน
ไขมัน
อันนี้เป็นโรคซื้อ1แถม2
ซื้อหนึ่งเราก็มาโรค หัวใจ
หัวใจ
แล้วก็มาโรคไต
โรคไต
แล้วก็มามะเร็ง
มะเร็ง
แล้วก็มา ตัดนิ้ว
ตัดนิ้วอันล่าสุด
มาตัดนิ้วล่าสุดมะเร็งตอนนี้หายหมด ทุกมะเร็ง
มันหายเรียบร้อย
เรียบร้อย
7 โรค 8 โรคด้วยกัน
อืม
ยังนั่งอยู่นะคะ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ อันนี้คือตัวเป็นๆนะคะ
<laughs>
ตัวจริงๆ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยพี่เมย์ เบาหวานความดันไขมันเนี่ย มันเป็นโรคซื้อ1แถม2ซื้อ2แถม 1
ใช่
นะ
มันมาเป็นแพ็กเกจเลย
ทำไม มันมาทำไมคนถึงเกิดจากโรคนี้เป็นเบสิกก่อนคะพี่เมย์
ถามง่ายๆเป็นยังไงทานอะไรก็อร่อยไปหมดใช่ไหม
อร่อยไปหมดอร่อย
อร่อยไปหมด
อ่า
ไปหมดอร่อยไปหมด
อ๋อ
กินทุกอย่าง
เบาหวานสูงไหม
กินทุกอย่างเบาหวานตอนนี้200กว่า
และอ๋อ 200 กว่าพอเป็นเบาหวานเสร็จเนี่ยนะแนทเป็นหลานแนทขอบอกนิดหนึ่งว่า
เบาหวาน 200 กว่า ใช่ เป็นยังไง
ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวนะเราฟอกไตก่อนหรือเราเป็นมะเร็งปอดก่อน
มะเร็งปอดก่อน
อ่ะคุณลุงเคเนี่ยเคยเป็นมะเร็งปอดไปอีกรอบหนึ่งแต่ครั้งนั้นเนี่ยด้วยการที่ว่าโอเคก็ดูแลรักษาเพราะว่าเขาก็ดูแลทางการแพทย์ทางแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะคะรักษาหมอร่วมกัน
อืม เป็นมะเร็งปอดก่อน ใช่ต้องเอาร่วมกันค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปผ่าตัดแล้วก็ผ่าออกมาเนี่ยครั้งนั้นน่ะเจ็บฟรีพี่เมย์เพราะว่าพอผ่าเปิดปอดด้านหลังออกมาเปิดปุ๊บ
ปอดเหรอ
ฝ่อตัวค่ะ
โอ้
คือต้องเข้าใจอย่างนี้
มะเร็งฝ่อไปแล้ว
มะเร็งฝ่อไปแล้วต้องเข้าใจว่าตอนนั้นลุงเคใช้สิทธิ์อะไรนะ30
อืม
บาท
30 บาท
อื
สิทธิ์30 บาทคือสิทธิ์30
ม
บาทเนี่ยมันจะเป็นคิวก่อนพี่เมย์
ค่ะ
อืม
กว่าจะไปถึงคิวอีกรอบนึงเนี่ยพอดีว่ามันฝ่อตัวเพราะว่าเขาไม่เอ็กซเรย์ใหม่แล้ว
ฝ่อจากอยู่เฉยๆก็ฝ่อใช่ไหม
ไม่เรากิ
เราก็กิน
น
อ๋อกินสาร
ดูแลเรื่องสารอาหาร
สารอาหาร
อาหาร
บำบัด
บำบัดชุดละพัน
อ่า
อืม
สี่เม็ดพัน
สมัยก่อนสี่เม็ดพัน
สมัยก่อนนะคะ
สี่เม็ดพันของอเมริกา
ก็กินตัวนั้นไปแล้วมันก็ฝ่อไป
อืม
เช้า 2 เม็ดเย็น
อืม
อ่า
2 เม็ด
จบไปในเรื่องของมะเร็งปอด
จบไป
อ่า
พอต่อมา
พาฟรีด้วย
ผ่าฟรีค่ะเจ็บไปแล้วฟรีๆหนึ่งรอบนะคะแต่ก็นับว่าโอเคเพราะว่าไม่เจอดีกว่าผ่ามาแล้วเจอ
<laughs> ประสบการณ์ ใช่ก็ถือว่าโชคดี
แล้วก็ที่มาเป็นโรคไตเนี่ยมันเกิดจากที่ว่ากันเราฉายแสง
ใช่
ฉายแสง
ฉายแสงบริเวณ
มันไม่มันฉายแสงด้วยแล้วก็พวกที่ว่ากัน
ที่ปอด
ที่เราทำไอเนี่ย
อืม
MRI อ่ะปะเขาเรียกอะไร
เอ็ม อา
อืม
ฉายแสงอะไรหลายอย่างที่ว่ากัน
อ๋อ
ฉีดซุงฉีดสี
คือเอาง่ายๆว่าระหว่างขั้นตอนกว่าที่คนที่เป็นนะ
อ่า กว่าจะผ่า
ดูไว้นะคะบางทีคุณยังไม่ได้เป็น
จะก็
อ่า
ใช่จะต้องฉีดสีเอ็กซเร
แต่ว่า อ่า
อ่า
ย์
ไอ้ขั้นตอนเนี้ยทำให้เหมือนกับไปทำลายไต
ดูทุกอย่าง
อ่า
มันก็เลยเป็นโรคไตขึ้นมา
อืม
อ๋อจากกระบวนการที่
อ่า จากกระบวนการที่
ค้นหาโรค
ใช่
อ่า
อ่า
เลยได้โรค <laughs> มาจากแพ็กเกจซื้อ2แถม1ก็ได้มาอีกโรคหนึ่งก็เริ่มฟอกไต
อ่า อ่า
ฟอกเลือด
อืม
อาทิตย์ละ2ครั้ง
สามครั้ง
3 ครั้ง
สี่ครั้งมั่ง
4ครั้งมั่ง
อืม
อืม
อาทิตย์ละ3ครั้งก็ฟอกเลือดไปนะคะไตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโรคพี่เมย์
ใช่
ไตเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ตายแต่จน จนเมื่อจนยันตาย
จนฉันตาย
เพราะ
จริง
เพราะว่า
นะเป็นโรคที่ใช้เงิน
ต้อง
คือ
สัปดาห์ละ3 ครั้ง
<coughs> สามมั่งสี่มั่ง
3 ถึง 4
คือแนทต้องบอกอย่างนี้นะคะคนที่โดยเฉพาะอิสลามเรา
อืม
ค่ะ
กินไม่เลือกเลยเพราะกินอะไรก็อร่อยไปงานบุญยังไงก็อร่อย
อืม
ไอ้โรคแพ็กเกจ2แถม1 1แถม2เนี่ยความดันไขมันเบาหวานเนี่ยมันจะบ่งบอกไปถึงไตได้
อ่า ใช่ค่ะ
ไปถึงไตเลย
ไตทำงานหนักมาก
แล้วคนก็มองว่าเป็นไตอ่ะพอพูดว่าไตบางคนไม่กลัวเท่ามะเร็งนะ
ไม่ คิด อ่า
พอบอกว่าเป็นไตอ๋อก็เป็นไตเดี๋ยวไปทำเส้นเดี๋ยวอะไรแต่คุณรู้ไหม
อ๋อที่ไหนได้
ไตอ่ะไม่ตายแต่ไตอ่ะโคตรจน เพราะว่าอย่างยายแนทอะแม่ของลุงเคอะค่ะเป็นไต
อื
ฟอกไตอะครั้งละนะ1,500ถึง2,500ป่ะตอนนี้
ม ตอนนี้ 2,500
สอง สองสอง
2,500
ตอนโต๊ะฟอก2,200
ตอนนี้อยู่ประมาณ2,500 คุณคูณ3ดิ
อืม
นะ
7,500 ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดา ห์
อืม
ยังไม่รวมค่าเดินทาง ค่าฉีดวิตามิน
ไม่ยัง
อืม
ค่าให้เลือด
อ่าฮะ
ใช่
นู่นนี่นั่นเดือนหนึ่งต้องมี30,000
อ๋อ อืม
ถูกต้อง
30,000เอาทุกเดือนมันไม่ได้ฟอกเขาไม่ได้มีกำหนดว่าฟอก3เดือนหลังจากนั้นคุณจบคอร์สนะ
ไม่ใช่แล้วน็อกระหว่าง
มันต้องฟอก
หมอแนะนำว่าไง
ฟอกน็อกอีก
ต้องฟอกไปตลอดไปถูกไหม
ตลอดชีวิต
ไม่มียาตัวไหนที่จะมาทำให้หายได้
นอกจากดูแลตัวเองไปเรื่อย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันขณะที่เราฟอกเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันน็อก
ๆความดันตก
ความดันตกเส้นเสียทำเส้นใหม่
เพราะว่า เพราะว่า
อืม
เพราะเพราะว่า
50,000
อื
เวลาเราฟอก
หรือ
ม
ไตเนี่ยนะพี่เค
ว่า น้ำท่วมปอด
เออ
เราต้องไปนอนแทงท่อลงไป
อ๋อ
โอ้โห
เออ
นี่ล่าสุด
แทงท่อ
เหตุที่น็อกเพราะอะไรวะเวลาเราล้างไตเนี่ย
ไปแทงท่อลงมา
อาหารทุกอย่างวิตามินสิ่งที่ดีมันออกไปหมดเกลี้ยงเลย
อืม
ผู้ป่วยถึง
มันออกมันออกหมด
drop
เราก็เหมือนต้องมารับหนึ่งนับหนึ่งใหม่แล้วอาทิตย์หนึ่งฟอก3ครั้งออกหมดโอ้โหถ้าอย่างนั้นคนไม่ดูแลตัวเองก็ถึงไปเร็วอะเนาะ
ออกหมด ใช่ ไม่ได้ ก็ถึงต้องดูแล
<laughs> อ่ะพอฟอกไตไปเนี่ยได้สักประมาณกี่ปีได้
ประมาณ3 ปีนะ
3 ปีก็มาบายพาส
3 ปี
มะเร็ง
ก่อน
เออใบพัด
มาบายพาส
มาบายพาส
ใบพัดหัวใจ
คืออย่างนี้พอฟอกไตไปนานๆเนี่ยแนทอะเคยอ่านเจอแล้วเขาบอกว่ามันก็จะมาหัวใจ
หลอดเลือดหัวใจ ใช่
ความดันมันตก
ความดันมันตกบ่อย
อืม
ความดันตกแล้วมาหัวใจนี่มันเกิดจากการบีบตัวใช่ไหมพี่เมย์
ใช่ค่ะ
เกิดจากการบีบตัวของเลือด
ของเลือด
อืม
อืมแล้วก็มาหัวใจ
ก็ มีไขมันไปอุดตัน
อืม
ค่ะ แล้วก็
ที่เส้นเลือดหัวใจก็ต้องบายพาสต่อ
อืม
บายพาสไปกี่เส้น
ไม่ใช่ดิบอลลูนก่อน
อ๋อบอลลูน
ตอนนี้บอลลูน
อ๋อไปบอลลูนเรียบร้อยโอเค
บอลลูนไปแล้วเส้นหนึ่ง
อ๋อเส้นหนึ่ง
อืม
บอลลูนไป1เส้นปกติตอนนี้บอลลูนก็ประมาณแสน แสนกว่า
ก็ไม่เส้นแรกอย่างน้อยก็ต้องมี200,000
200,000นะคะแพ็กเกจเริ่มมาแล้วนะ
อ่า
อ่า
เริ่มมาแล้วเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่น <laughs> แล้วก็มาตอนหลังก็มาป่วยเป็นมะเร็ง
ใช่
อ่า
มาตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้เหนือ
ตอน
อ่าฮะ
อ่า
รูทวาร10เส้น
อ่า
อันเนี้ยคือหมอผ่าไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวถามจริงตอนเป็นมะเร็งอะเริ่มรู้ตัวตอนไหน ตอนมีก้อนลำไส้เนี่ย
ก็เรา ก็มันท้องมันอืดแล้วมันถ่ายไม่ออก
อ่าท้องอืด
ท้องอืดถ่ายไม่ออกตอนนี้ก็หมอก็สวนดู
อาการเริ่มต้น
สั่งสั่งสมกล้องดูพอสมกล้องดูแล้วมันที่ลำไส้เนี่ยมันเป็นติ่งออกมา
อืมเป็นติ่ง
กั้น กั้นกั้นกั้น
กั้นอุจจาระ
ค่ะ
อุจจาระ
อ่า
เสร็จแล้วก็ ตัดมาเพาะเชื้อ
อ่า
อืม
ตัดมาแล้วก็
ตัดมาเพาะเชื้อแล้วพอตัดเนี่ยที่โรงพยาบาลอย่างวิภารามตัดแล้ว
อืม
เลือดไม่หยุด ต้องเอาหมออีกคน
อืม
โอ
หนึ่งมา
้
เอาหมออีกคนหนึ่ง มาส่อง
มาห้ามเลือด
มาห้ามเลือด
อ่า
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ส่งไปพระมงกุฎ
อืม
ส่งไปพระมงกุฎนี่ตัด5ก้อน
อืม
แล้วก็เย็บด้วยคลิป
โอ้
อืม
เขา
ทรมานนะ
จะคลิป
อ่าเขาจะคลิป
แล้วก็ ส่งกลับมาวิภารามวิภารามบอกคุณจะต้องไปใหม่ผ่าตัดหน้าท้อง เพื่อตัดลำไส้ทิ้ง
อืม
อืม
เราก็ ใช้สารอาหารบำบัด
อืมอ๋อรู้แล้วตอนนั้นน่ะลุงเคก็มาบอกแนทอะค่ะว่า เขาเนี่ยอีก15วันหมอจะให้ผ่าตัด
ใช่
อือฮึ
ก็พอดีแนทอะมาเจอสารอาหารบำบัดนะคะตัวหนึ่งนะคะที่ดูแลกันอยู่กับผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยในรายการภารกิจพิชิตมะเร็งกับพี่เมย์เนี่ยแหละก็เลยบอกลุงเคว่า
อืม ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
อืม
ลองเถอะแล้วก็เราก็ดูแลตัวเองด้วยการแนะนำ5อแบบที่พี่เมย์บอกนะคะ
ต้องดูแลเรื่องการกินการดูแลสุขภาพ
การค่ะแล้วก็
อือฮึ
ให้สารอาหารบำบัดเนี่ยในกลุ่มของพวกซิงค์
อ่า
กรดอะ
อืม
ใช่ใช่
มิโน แล้วก็ในพวกโปรตีนแร่ธาตุ
โปรตีนโปรตีนจากพืชแร่ธาตุแล้วก็พวกไฟโตสเตอรอล
ค่ะแนทให้
แล้วก็พวกอิมมูเอ็กซ์ทีด้วยคือตัวระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
ค่ะ
แล้วให้แนทจำได้ว่าแนทให้ลุงเคเนี่ยกินทีแรกสั่งไปว่าวันละ4มื้อเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแต่ลุงเคเนี่ย
อืม
กลัวว่ามันจะช้าเพราะ15วันกินทุก4ชั่วโมงเลยใช่ไหมทุก4ชั่วโมงกินทีทุก4ชั่วโมงกินทีคือต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่า มันไม่ใช่ยานะคะ
ใช่
มันไม่มีผลคือเหมือน
มันไม่ใช่ยาแต่ว่าสารอาหารที่เราให้คำแนะนำพี่เคเนี่ย
อ่า
จนดูแลจนกระทั่งเขาฟื้นเนี่ยเป็นเพราะว่า สารอาหารตัวเนี้ยมันเป็นสารอาหารแบบองค์รวม มันดูแลทั้งระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
อืม
ไม่ว่าจะตับจะปอดจะอะไรเมื่อร่างกายได้รับสาร
ไปปรับสมดุล
ปรับสมดุลแล้วเมื่อร่างกายเรารับสารอาหารครบทุกอย่าง นะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ไขกระดูกเราเนี่ยมันฟื้นฟู
ฝืน
อ่า
แล้วไปสร้าง natural killer
อือฮึ
เม็ดเลือดขาว
NK cell เนี่ย เซลล์เพชฌฆาตมาจัดการเซลล์มะเร็งได้นั่นเอง
มากิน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 
มาจัดการเซลล์มะเร็งได้
ทีนี้พอมันสร้างได้เร็วมันกินได้เร็วมันก็ หมดไป
ใช่
นะคะก็พอผลสุดท้ายแล้วเนี่ยผลออกมาก็คือไม่ต้องผ่าตัด
หมอบอกว่าไง
ค่า CA ก็โอเคหมอบอกว่าไง
เอาหมอไม่ไม่มี
ก้อนหาย
มะเร็งไม่มี
มะเร็งไม่มี
อ๋อไม่เลยไม่มี
ก็ ตอนนี้ ตรวจทุกปี
ก็ไม่เจอ
นัด นัดตรวจทุกปีจะเป็น เอ็กซเรย์หรือว่าจะเป็นส่องกล้อง
อืมสองกล้อง
ส่องกล้องแล้วก็ไม่งั้นก็เข้าอุโมงค์
อ่า
ค่ะ
แล้วแต่
ผล
ว่าปีนี้จะให้ทำอะไร
แล้วแต่
เนี่ยกุมภาเนี่ย
แต่
จะไปตรวจอีกรอบ
ส่องกล้อง
สองกล้อง
ส่องกล้องครบ1 ปีแล้วส่องกล้อง
อ่าฮะแต่
ค่ะ
อ่า
ก็ยังขับถ่ายปกติดี
อ่า
ไม่มีปัญหาที่ว่าจะมีความกระตุ้นขึ้นมาว่าจะเป็น
ไม่มีปัญหา อือฮึ
ถ่ายปกติทุกอย่างเนาะ
นะคะ
อืม
อันนี้นัดว่าเรื่องมะเร็งคงหมดห่วงแล้วแหละ
อือฮึ
คงไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาเนี่ย
ค่ะแต่ พี่เมย์แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า
ผู้ป่วยมะเร็งอ่ะบางทีอ่ะฟื้นอาการดีแล้วเราต้องระมัดระวัง
อืม
นะเราป้องกันดีกว่าตอนนี้เมนเทนดูแลสุขภาพไป
ค่ะ อืม
ผักผลไม้ก็ต้องกินวิตามินก็ต้องได้
แต่อันเนี้ยดูแลยากนะ
อืม
เพราะว่าอันนี้มะเร็งให้กิน อันนี้ไตไม่ให้กิน
อันนี้ใจไม่ให้กิน
ใช่
มัน
เนี่ยดูแลยากนะคะ
ดูแลยากมาก
อ่า
ผู้ป่วยในคนนี้ดูแลยากมากพอบอกว่าให้กินผักเยอะๆจะได้เป็น
ไตไม่ให้
ไตบอกไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ให้กินน้ำผลไม้เยอะๆไตบอกหยุดอย่ากินนะเดี๋ยวอะไรนะโพแทสเซียมขึ้น
<laughs> ไม่ได้ เออเคสูงเออ
<laughs> คือแบบว่าปวดหัวนะกว่าจะ balance กันลงตัวเนี่ยคือถึงบอกว่าการมี
ใช่ ใช่
coaching ในการดูแลโภชนะบำบัดเนี่ยมันสำคัญนะพี่เมย์
ใช่
คือหลายคนนะแนทบอกนิดนึงว่าเวลาซื้อนะคะพวกอาหารเสริม
อาหารเสริม
คุณเนี่ยเปิดเน็ตปุ๊บคุณซื้อแล้วคุณก็ดูปุ๊บคุณก็ซื้ออ่านเอ้ยรีวิวดีคุณซื้อเลยแต่แนทจะบอกว่า coaching เนี่ยสำคัญ
ใช่
เพราะว่าคุณซื้อกับคนที่ไม่รู้อ่ะ คุณฆ่าตัวเองทางอ้อมนะพี่เมย์
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
เรายังไม่รู้เลยว่าสารอาหารตัวนั้นเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างเพียงแต่ว่าเขาบอกเล่ามาว่าเออเขาเป็นอันนี้แล้วดีขึ้นเราน่าจะเป็นแบบเขานะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เลย
ใช่ อืม ใช่ คือแนทเนี่ยนะฟังจากคุณหมอเรื่อง ศาสตร์ชะลอวัยมานะคะเขาพูดเลยว่าเวลาที่คุณจะทานอาหารเสริมหรือวิตามินอะไรก็ตามสิ่งที่คุณต้องทำคือตรวจเลือดและคุณต้องกินตามเลือดอย่างเหมือนลุงเคนเนี่ย
ใช่ ตรวจเลือด
ตรวจมาแล้วเป็นมะเร็งNK เซลล์ต่ำ
อืม
เราต้องเสริมตรงไหน
อ่า
เราต้องกระตุ้นตรงไหนสร้างให้มันขึ้นกระตุ้นให้มันดีขึ้นปรับภูมิคุ้มกันยังไงปรับระบบร่างกายยังไง
อืม
อันนี้สำคัญไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเป็นมะเร็งคุณอัดไปเลยตัวนี้วิตามินนี้วิตามินนี้ไปช่วยไม่ใช่นะจะบอกให้แล้วมันก็ต้องอยู่ที่การดูแลชีวิตประจำวันด้วยอันนี้สำคัญ
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ อะไรที่เกินก็ไม่ดีอะไรที่น้อยไปก็ไม่ได้
เหมือน ผู้ป่วยมะเร็งปอดเอาง่ายๆคุณเป็นมะเร็งปอด คุณกินนะคุณซื้อวิตามินซื้ออาหารเสริมมาประมาณ1,000 ชนิด
อืม
สมมตินะ คุณซื้อมาหมดไปเป็นแสนแต่ยังสูบบุหรี่อยู่ทุกวัน มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ